ทุกคนครับก็ขอช่วยอะไรหน่อยนะ เข้ามารับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆยังไงเล่า <laughs> ขอบคุณท่านผู้ชมที่กดไลค์ให้นะครับผมเพราะการกดไลค์ครั้งนี้ทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณมากครับและยังมีอีก 72% ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามกันได้นะครับ ไปรับชมคลิปกันเลย โอ้โหไม่โอ้ย เสียวไปหมดเลยภารกิจนี้มันยากเหลือเกินเราได้ธนูมาครับเราก็ใช้ธนูนี่แหละยิงแม่ง อุ๊ยหลบเฮ้ยจึ๊บเฮ้ยจึ๊บ โคตรเจ๋งไง
เซนครับ Official
เอาละครับก็สวัสดีพี่น้องกันด้วยนะครับทำไมต้องเสียงแบบนี้เอาละครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับก็วันนี้อยู่ในเกมของ Minecraft กันนะครับแล้วก็อยู่กับผมไมกี้นะครับในร่างของหมาป่านะครับผมคือวันนี้ผมจะเล่นเป็นหมา1วันใน Minecraft เว้ยทุกคนก็คือเราคิดถึงคอนเทนต์อย่างนี้เนาะสมัยก่อนนี่คือแบบโคตรรุ่งคอนเทนต์นี่โคตรรุ่งจัดนะครับก็คือผมอยากกลับมาอัดอีกรอบนึงด้วยเพราะว่าแบบไม่ได้อัดเอาเจอเพื่อนเฉยเลยเอาเพื่อนไม่แบ่งอาหารให้เราเลยเหรอโอ้ขอบคุณมากครับเฮ้ยแกนี่มันช่างเป็นเพื่อนที่ดีจริงๆ ต่อไปนี้นะครับเราจะทำการเอาชีวิตรอด1วันใน Minecraft นะครับผมเดี๋ยวผมต้องตัดไม้ก่อนใช่ไหมหมาตัดไม้เป็นยังไงเล่าใครเคยเห็นมั่งหมาตัดไม้ <laughs> พันธุ์ใหม่ล่าสุดนะผมหมาตัดไม้ได้ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวประมาณผมตัดเสร็จผมจะไปที่หมู่บ้านนะครับเพราะว่าผมมีเจ้าของอยู่ด้วยนะเราจะเล่นเป็นแบบ story นิดนึงนะครับผมคือเดี๋ยวผมจะไปหมู่บ้าน NPC แล้วทางไหนแล้วฟ้าไม่เป็นไรฟาร์มก่อนฟาร์มของให้เยอะที่สุดนะครับผมเพราะว่าผมไม่รู้ว่า quest ในหมู่บ้านนี้ที่เราจะไปอ่ะเขาจะให้ quest อะไรกับเรานะครับโอเคเราได้ที่ขุดหินนะครับผมแล้วก็ต้องหาหินเลยนะฮะขุดลงไปอย่างนี้เลย <laughs> หมาสายพันธุ์อะไรเนี่ย <laughs> คือเดี๋ยวหมาสามารถต่อบล็อกได้ด้วยเว้ยทุกคนเป็นไงแล้วก็ความสามารถของมันที่ผมเห็นเลยนั้นหลักๆเลยนะไม่มีอะไรเลยนอกจากตัวมันจะแบบเข้าบล็อก1บล็อกได้นะคือเนี่ยบล็อกแค่นี้มันก็แบบเดินเข้าไปได้เลยอ่ะโคตรเจ๋งอ่ะไปเราฟาร์มต่อไปดีกว่านะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมใครอยากให้ผมเล่นตัวอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ Minecraft หรือว่าตัวของ mod นะครับคือผมจะไปเล่นพวกไอ้ SCP อะไรก็ได้หมดนะอยู่ที่คุณจะเม้นนะครับผมเดี๋ยวผมเล่นให้แน่นอนแต่วันนี้เราเล่นหมาก่อนนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คนละ1ไลค์ด้วยและอย่าลืมกดแชร์ด้วยนะจ๊ะไปครับผมเราได้หินมาจำนวนมากแล้วต่อไปอ่ะนะเราก็ทำการคราฟของหินเนี่ยหมดซะเพราะว่าของหินมันมีความจำเป็นสำหรับเรามากเลยดาบนี่ก็ต้องเอามาด้วยนะครับเพราะว่าผมคิดว่าผมใช้ฟันของผมอะงับตัวอื่นไม่ค่อยจะได้นะ <laughs> เพราะว่าผมมันเป็นบอกเลยว่าเราเป็นหมาสายพันธุ์ใหม่อะนะเดี๋ยวเมื่อกี้ไปไหนละอ้าวเจ้าหมูเมื่อกี้ผมเห็นมี2ตัวนะตรงนั้นมีเพื่อนผม2ตัวเนี่ยเราเข้าไปหวัดดีเพื่อนก่อนโอ้หวัดดีเจ้าเพื่อนเพื่อน
อ้าวหวัดดีหวัดดี
โอ้เสียงพวกนายนี่น่าจะเจ็บคออยู่นะโอ้ยตรงนี้มี4ตัวนะครับทุกคนเยี่ยมไปเลยคือผมอยากได้พวกพักพวกนะแต่ว่าผมต้องไปหากระดูกอะเศร้า ฟาร์มตรงนี้ไปนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเอาไม้ไปเพิ่มสักนิดนึงแล้วก็เราจะไปหมู่บ้านกันเลยไปทุกคนเดี๋ยวผมใกล้ถึงหมู่บ้านแล้วผมขอตัดไปก่อนนะครับผมตื่อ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 เอาเลยครับทุกคนหลังจากที่เราได้ทำการเดินทางมาโคตรนานเลยแม่งเอ้ยคือผมต้องเดินข้าม biome มาเลยประมาณเกือบ 300-400 อะครับทุกคนกว่าจะมาถึงนี่อะนะแล้วก็ตอนนี้เราก็น่าจะใกล้ถึงแล้วนะครับเพราะว่าหมู่บ้านของพวกเราอะมันอยู่ในทะเลทรายไงล่ะโอเคเดี๋ยวตรงนี้มีฐานด้วยขอขุดไปเผื่อนะครับเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวมันจะไม่มีไฟเอานะตอนมืด เอาไปก่อนกันไว้ดีกว่าแก้ไปครับเอาประมาณสัก10 อันก็พอแล้วนะเพราะว่าผมน่าจะทำอาหารอีกหมาก็ต้องการอาหารเป็นเหมือนกันนะเว้ยนี่มีเจ้าแกะนะครับเดี๋ยวเราเอาแกะเพิ่มดีกว่า โอเคสวยจ้ะโอเคขอบคุณครับขอบคุณสำหรับอาหารโอเคตอนนี้ได้อาหารครบแล้วครับเดี๋ยวเราขอรีบไปหมู่บ้านก่อนเพราะว่าเดี๋ยวลุงนำโชคของผมอ่ะเขารออยู่ด้วยไงแล้วเมื่อวานผมก็แอบหนีจากที่หมู่บ้านไปเที่ยวด้วยเดี๋ยวเราจะคุยกับเขายังไงดีเนี่ยเฮ้ยไหนลุงนำโชคนะดื้อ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 นั่นไงลุงนำโชคยืนอยู่นะทุกคนเห็นไหมครับเดี๋ยวเข้าไปหวัดดีลุงนำโชคก่อนแล้วก็ขอโทษด้วยเมื่อคืนฉันแอบหนีจากบ้านนะโอ้หวัดดีครับลุงนำโชคห้องโอ้หวัดดีหวัดดีเมื่อคืนไปไหนมาล่ะเจ้าหนูเอ้ยฉันก็แต่ตามหาแทบแย่เลยเอ้ยแล้วนี่จะมืดแล้วเนี่ยแกเห็นไหมแกนี่หายไปตั้ง1 วันฉันเป็นห่วงนะที่หลังจะไปไหนมาไหนก็บอกฉันด้วยนะเมื่อคืนผมแอบไปหาอะไรกินมาครับลุงนำโชคเอ้ยโอ้หมู่บ้านนี้ก็มีอะไรกินนะทำไมแกไม่บอกฉันฉันก็ได้หาของให้เห็นไหมที่นี่ก็มีทุกอย่างพร้อมเลยแต่ผมอยากกินเนื้อครับ ห้องเนื้อเหรอเอ้าเนื้อหมดเหรอกามฉันบอกให้มันเพิ่มเนื้อเข้ามาในหมู่บ้านแล้วทำไมไม่เพิ่มมาอีกวะเนี่ยช่างมันแต่วันนี้ฉันมี quest ให้แกนะคือ quest อะไรครับมันเป็น quest เกี่ยวกับการล่ากระดูกแกไปอ่านเองเถอะอยู่ในกล่องแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอ๋อในกล่องนี้ครับลุงนำโชคเฮ้ยอ๋อใช่กล่องมันอาจจะหน้าตาแปลกๆนะเพราะว่าวันนี้วันคริสต์มาสนะเราต้องจัดการให้มันแบบเข้ากับธีมหน่อยเข้าใจไหมเนี่ยวันคริสต์มาสคือวันอะไรวันที่ซานต้าจะมาแจกของขวัญให้กับเด็กโอ้แกนี่เก่งใช้ได้เลยนะเนี่ยดีแล้วถึงว่านะเป็นหมาที่ฉันรักที่สุดในชีวิตแล้วเอาอย่างนี้นะแกรีบไปทำ quest เถอะเดี๋ยวมันจะเช้าซะก่อนได้ครับเรามาดูกันซิว่า quest วันนี้มันคือ quest อะไรกันนะครับทุกคน quest จากลุงนำโชคนะครับผมมี3 quest นะครับวันนี้คือไปหากระดูกให้ครบ10 อันอันนี้ง่ายมากเลย2คือตัดไม้มา30ตัดไม้มา30เลยเหรอ3หาเพื่อนให้ครบ3คนโอ้โหคือผมต้องไปหาเพื่อนใช่ไหมเนี่ยลุงนำโชคเดี๋ยวผมขอไปทำภารกิจก่อนนะลุงนำโชคนะโอ้ได้เดี๋ยวทำเสร็จก็มาเก็บของไว้ในกล่องเลยนะได้ครับเดี๋ยวทุกคนเราต้องรีบไปก่อนนะครับ
พักโฆษณาแป๊บนะ ให้ดูอะไรดี
สวัสดีครับผมไมกี้เองคุณยังไม่มี ID แท้ใช่ไหมล่ะผมแนะนำนี่ iShop MC ร้านขาย ID แท้ราคาถูก
ซื้อง่ายได้แน่นอน ไปซื้อกันเลย ขายเยอะเกินไปแล้ว
เรามีภารกิจแค่1วันนะครับคือเราต้องได้เป็นหมา1วันแปลว่าเราต้องทำภารกิจให้เสร็จภายในวันนี้โอเคตรงนั้นมีกระดูก1คนนะครับเราต้องรีบไปจัดการกระดูกตัวนั้นก่อนเอ้ยมี2ว่ะแจ็คพอตจัดจัดแต่ว่าผมเนี่ยลืมนะว่าผมไม่มีชุดเกราะแล้วผมจะตายง่ายมากเลยครับถ้าผมไม่ไปหาเหล็กอะไรพวกเนี้ยแต่ว่ามันไม่น่าจะยิงผมก่อนนะครับถ้าเราไม่ทำร้ายมัน โอ้โหไม่กอดลดไป2หัวใจอะแปลว่าเราต้องช้าๆหน่อยคือต้องยิงเสร็จแล้วคือตีเสร็จแล้วก็ อุ้ย โอ้โหเกือบตายเฮ้ยอย่าตายนะบอกเลยตายนี่คือภารกิจจบเลยตอนนี้มีกระดูก3อันแล้วครับทุกคนเดี๋ยวหาเพิ่มก่อนไม่น่าจะยากนะไม่น่าจะยากตรงนั้นมีอีกตัวนึงครับเดี๋ยวผมขอฮิวให้เลือดเต็มกว่านี้นิดนึงก่อนนะเอานี่ไปกินนี่ไปกินโอ้โหเกือบตายเฮ้ยตอนนี้มีทั้งหมด5อันแล้วนะครับเดี๋ยวเราต้องหาเพิ่มอีก5อันไม่น่าจะยากไปนะโว้วคนหมู่บ้านกำลังจะโดนโจมตี <laughs> โอ้โหไม่โอ้ย เสียวไปหมดเลยภารกิจที่มันยากเหลือเกินเพราะว่าเลือดผมน้อยมากครับผมน่าจะหาเหล็กมาเพราะว่าทำแบบทำโล่ก่อนเนาะไม่นะ อยู่ๆลุงนำโชคให้ภารกิจอะไรเนี่ย หลบเอ้ยไอ้นี่ไงเราได้ธนูมาครับเราก็ใช้ธนูนี่แหละยิงแม่ง ยิงแม่งอุ๊ยหลบเฮ้ยจึ๊บเฮ้ยจึ๊บ โคตรเจ๋งไงธนูหมาอะไรถือธนูได้ด้วย <laughs> ตอนนี้มี8แล้วนะครับแล้วตรงนั้นมี2ตัวโอเคตรงนี้มีเอาตัวนี้ก่อนดีกว่า ยิงอุ๊ยไม่โดน เอาหลบเฉยเลยหลบเหรอ หลบเหรอหลบเหรอหลบเหรอมาครับตอนนี้มีทั้งหมด9อันแล้วครับหาอันนึงก็ครบแล้วแต่เราต้องหาเพื่อนให้ครบ3ตัวอีกไม่น่าภารกิจที่ยากจริงๆถั่วท้ายละ โอ้โห10อันครบแล้วโอเคเดี๋ยวเราต้องหาเผื่อเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องหาเพื่อน3ตัวใช่ไหมผมคิดว่าน่าจะใช้กระดูกค่อนข้างที่จะเยอะเราต้องเผาอาหารก่อนดิผมลืมไปได้ไงเนี่ยเดี๋ยวขอทำเตาก่อนนะครับแล้วก็เผาอาหารก่อนเพราะว่ามันจะได้เพิ่มอาหารเยอะไงล่ะทุกคนก่อนจะเช้านะครับผมต้องรีบทำภารกิจพรุ่งนี้ก่อนจะเช้าเดี๋ยวผมไปตัดไม้ก่อนดีกว่า30อันใช่ไหมไม่รู้จะทันไปเนี่ยบ้าเอ้ยไปตัดไม้เร็ว คือไม้ตรงนี้ค่อนข้างเยอะครับเดี๋ยว เราเอาไม้ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราเอาอาหารก่อน ฉันต้องมีอาหารเผื่อไว้เสริม เฮ้ยตรงนั้นมีเฮ้ยเหมือนจะมีหมานะทุกคนนะแป๊บนึง ว้าวอยู่กันเป็นแก๊งใน4ตัวได้อยู่ด้วยได้อยู่โอเคงั้นรีบตัดไม้เลยตัดชั้น2แล้วก็ขึ้นไปชั้นนี้ปั๊บปุ๊บโอ้โหเหมือนต้นนี้ไม้จะเยอะมากเลยนะครับชิบหายแล้วถ่านผมไม่ได้เอามามืดเลยสินะคลิปนี้มืดแน่เลยขออภัยกับการมืดนะครับทุกคนแบบอาจจะมืดไปหน่อยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะรีบฟาร์มก่อนปึ๊บปึ๊บ แปลว่าเดี๋ยวผมจะเอาไอ้อะไรนะไอ้เขาเรียกอะไรอ่ะเนี่ยกระดูกอ่ะเอาไปให้หมาแบบเอาหาเพื่อนก่อนอะแล้วเดี๋ยวค่อยหาเพิ่มนะครับตรงนั้นมี3ตัวสินะ3 4ตัวเมื่อกี้ฉันเห็นประมาณ4ตัวนะครับทุกคนโอเคโอ้ยทิ้งอาหารไว้ด้วยขอบคุณครับอุ้ยอันนี้อันเดียวได้เลยนะอุ้ยตัวนี้ยากอ่ะเอ้ยโหแม่งเกือบหมดอ่ะเหลืออันสุดท้ายแล้วเนี่ยเร็วๆๆชิ้นเดียวคือได้เป้งหุยได้จริง what the fuck ครบเลย10อันโอเคถ้างั้นเราก็ต้องหาลูกธนูสินะครับทุกคนเดี๋ยวขอกินเพิ่มเลือดก่อนตรงนั้นมีตัวหนึ่งโอเค ฆ่าตัวที่มัน เฮ้ยผมว่าไม่ได้ว่ะ สวยเอ้ยลูกน้องจัดการให้หมดเลยไม่ใช่ลูกน้องสิมันคือเพื่อนของเราเฮ้ยมันจะเช้าแล้วไม่น่าไม่น่ามันจะเช้าแล้วเหรอเนี่ยเอาอย่างนี้แล้วกันเอาไม้ครบก่อนภารกิจนี้มันช่างยากเย็นจริงนะคุณลุงนำโชคทุกคนครับมันจะเช้าแล้วเพราะว่าคือเช้าผมไม่ว่านะแต่คือพวก skeleton จะตายก่อนนี่แหละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขอร้องเกิดเยอะๆหน่อยตรงนี้เกิดเยอะๆหน่อยเอาตัวข้างบนก่อนครับทุกคนผมว่าทะเลทรายนี่หาง่ายกว่านะไม่มันจะเช้าแล้ว no อย่าเพิ่งเช้าภารกิจอะไรพระอาทิตย์จะขึ้นแล้ว เฮ้ย โอ้ไม่ได้อีกเจริญเนาะ ไหน อยู่ไหนเนี่ยไหนกันหมดคนว่าตายไหมเนี่ยตายดิ โอ้ยเจ็บเดินเดินไปเรื่อยๆผมคิดว่ามันน่าจะไม่หมดก่อนนะเฟ้ยไม่หมดก่อนไม่นะฉันทำภารกิจไม่ผ่านเหรอโอ้โหทุกคนผมพลาดแล้วอะแต่ไม่เป็นไรเราอย่างน้อยเราก็เสร็จไป2ภารกิจนะครับเหลือภารกิจหนึ่งจริงด้วยครับทุกคน monster ตายหมดแล้ว โอ้โหไม่ผ่านภารกิจว่ะแต่ก็ทำไป2ภารกิจอะนะถึงจะไม่ได้ S เนี่ยรอบนี้ก็ได้ A อยู่คุณลุงนำโชคครับผมมีอะไรจะมาบอกครับคือภารกิจวันนี้ผมเหลืออันหนึ่งครับโอ้ไม่อยากคุยเลยนะแกเนี่ยฉันก็นึกว่าแกจะเก่งกว่านี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างน้อยก็เสร็จ2ภารกิจฉันให้เกรด A นะขอบคุณมากครับขอใส่ภารกิจเข้าไปก่อนนะทุกคนและนี่คือเพื่อนของผมเองนะครับคุณนำโชคนะครับลุงนำโชคมานี่หน่อยเฮ้ยพวกแกตามมานี่หน่อยจะใช้แกนั่งตรงนี้นะอยู่กับลุงนำโชคไปนะโอเคลุงนำโชคเอาไปว่าคืออย่างน้อยผมก็ผ่านภารกิจใช่ไหมอย่างน้อยก็เสร็จ2ใน1เสร็จ2ใน3สิ
ใช่ใช่ใช่ถ้าอย่างนั้นก็จะไปทำอะไรก็เรื่องของแกเลยนะ
ครับผมโอเคครับทุกคนก็สำหรับวันนี้น่าจะมีแค่นี้นะครับทุกคนภารกิจง่ายๆของเจ้าหมาน้อยตัวนี้นะครับแต่ว่าคือผมไม่เสร็จอันหนึ่งอะผมรู้สึกแบบ fail จัดอะคือเราต้องแบบเสร็จทุกภารกิจสิวะอะไรมันถึงจะโหดโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแล้วก็อย่าลืมเม้นต์กันนะครับว่าให้ผมเล่นตัวอะไรใน part หน้าแล้วก็ภารกิจจะเป็นยังไงนะครับโอเคสำหรับนี้ bye นะฮะ